เราจะได้คุยกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ในเกม อาร์ วี กับโหมดใหม่ครับเป็นโหมดแปลงร่างสามารถได้ตรวจซ้ำกันได้นะอีเมลสองคนพิมพ์ผม เห็น stack ได้ครับเห็น stack ด้านล่างไหมครับเก็บไปครบหนึ่งร้อยก็จะได้ ก็จะได้ stack นะครับไอเก็บครบหนึ่งร้อย เดี๋ยวคนจะบอกนะครับ อะไรอะไรได้เท่าไหร่บ้างสักครู่นะครับขอเคลียร์คลิปก่อน เคลียร์คลิปแป๊บหนึ่ง เอาละครับ อันนี้เป็นโหมดโหมดแปลงร่างนะครับสามารถได้ตรวจวิธีการชาร์จนะครับสังหารฮีโร่ หรือ assist ครับได้สามสิบ assist บวกสิบนะครับทำลายป้อมได้ยี่สิบสังหาร Dark หรือมังอพิโซนะครับได้บวกห้าสิบนะครับ แล้วก็มังกร บวกยี่สิบ monster พวก monster ป่าพวกไปบวกสามสังหาร creep ได้หกนะครับโอ้โหห้าวิจะได้สี่นะครับ อัตโนมัติ ตามนี้นะครับ ผมพูดได้ไหมวะได้ช่างมันเถอะต้องขอพูดที่ ต้องทุย ต้องขอพูดที่แบบอ่าลงคลิปช้าด้วยนะครับ แต่ผมก็ลงให้แล้วนะ อันนี้โหมดกับบวกทุยไม่ทุยเอ้ย มันกับโหมด Clone War บวกกับโหมดแปลงร่างไปในตัวนะครับ สามารถที่ตัวซ้ำกันได้ เรียกตัวอะไรก็ได้ เอาเรียกไวโอเลตจะได้รู้ว่าโหมดนี้มันเรียกตัวซ้ำกันได้อ่ะผมแปลงร่างแล้วตอนนี้ เออ นี่ค่ะ โยน skill ไปไหนนะเมื่อกี้ ไปหาไปซอยหมูดีกว่านี่ครับผมแปลงร่างได้แล้ว แปลงร่าง ให้เป็น Dark สลิให้เป็น Dark ให้เป็น Dark นะครับฆ่าเลย ไม่โดนว่าวผู้ skill สวยเพื่อน สวยฆ่ามัน แตก แตกไปซะ ตาย ไม่ได้ฆ่าเลยไม่ได้กด นะครับผมจะพยายามพูดให้มากๆนะครับ พูดให้เยอะๆเลย เห็นดาวรักเคยเห็นเปล่ารักเคลียร์คลิปอ่ะรักมารักอ่ะ เอ้ยขอบคุณเพื่อน ไม่หนี ไปใส่เพื่อนดีกว่าดาร์กมามังกร โอ้ย ไปใส่เพื่อนดีบ่ ไม่ใจเอาคนโอเค โอ้นาว ตาย นี้อย่ามาแทรกกับไบโอนะจ๊ะช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรทำเลย ช่วงนี้ก็ไม่ผมไม่มีอะไรทำเลยครับแต่คิดว่าทำคอนเทนต์อะไรดี คิดบ่ออกหมดไม่เข้ามาก็มาเล่นแล้วกันเพิ่งเล่นนะมันเปิดไป เมื่อวานนี้มั้งน่าจะเมื่อวานนี้แหละแต่ผมไม่ได้เล่นไง ไม่ได้เล่นเข้ามาดูนี้แล้วก็ไป ไปคิดคอนเทนต์ไปหาอะไรทำแล้วก็ไปดู YouTube อย่างมอมัน อ้าว เฮ้ยทุกคนผมไม่ได้ตั้ง อ้าวกำไม่ได้ตั้งไว้ ไป โอ้ดักดักดักพระมังกรใครจะอยู่ใครจะไป ถอย ไปแล้วจะตามฉันมา ขอโทษ ขอโทษ อย่าตามมา อย่าตามมาพรีดพรีดตายไปซะ อย่าตามมาไปดีกว่า มาดิตามมาขนาดนี้เหรอโคตรหิวอ่ะทุกคนดูดูดู อย่างหิว ทุกคนดู โคตรหิวอ่ะมันน่ะ นี่ตามแม่งเขาบอกเลยเหรอเกินไปเป้าเกินไปเป้าทำอะไรผิดไว้ ดักกับมังกรนั้นจะมี skill ที่ต่างกันนะครับมังกรนั้นจะเน้นไปทาง damage โคตรมหาศาล Dark นั้นโคตรอึดโคตรมัน ไอ้แบบเนี้ยโคตรหนีก่อน ไอ้แบบเนี้ยโคตรเยอะ ยิงไป มาดิออกมาดิมังก้า ตาย ตายซะ สามศูนย์สี่แล้วคนวันนี้ นี่สามศูนย์สี่แล้วปัง ปัง โอ้นาวโอ้นาว แตกจนได้โอ้คน โอ้โหคนแตกจนได้แต่จะแต่สูตัวไปแอคเจ้าหน่อยละกัน แต่ไม่เป็นไรครับ เราก็ยังเล่นได้เหมือนเดิม ไมโอช่องนี้ก็ช่างมันเถอะ เอาคลิปเก็บ stack เก็บเบลเอาเงินด้วย ไป เอาไปซะน้องคลิป ตรงตายไปซะเพื่อเป็นพลังให้ข้า ข้าจะพลังนี้ไปใช้อย่างคุ้มค่า อันตีไปไหนวะเนี่ย เออเออแรงจริง เออ แรงมาก โอ้ my god เกือบตาย เคเริ่มมาแล้วคน เคเริ่มมาแล้วดีมากเพื่อนดันป้อมไปทะลวงไส้ให้มันแตกเพื่อนระวังด้วยนะมันไปสองแล้ว โอ้ครับผมได้เกือบได้มังกรแล้ว อ่าเต็มเรียบร้อย มาซอยแล้วมัวไม่ต้องไปซอยดอกไปก็เป็นตัวของเขาแล้วก็ตายซะ อืม หน้าที่ของเราเคลียร์คลิปไปแล้วก็แม่งลากูหมดเลยวะ ไปช่วยเพื่อนดีกว่า อืมแปลงร่างอัดหน้า โดดไปเลย นี่คือฉันจะพาอะไรมาดีกว่า ตายซะ มาแล้วบัง ตายตายดูข้าหิวขนาดไหน ข้าหิวข้าหิว ไงรัก ไงไงตัวฉันอีกโรคมิติหนึ่ง เจ็บข้าไหมล่ะมาดิ ไอตัวฉันอีกตัวโลกตัวฉันอีกคู่ขนาดหนึ่งไม่โหดขนาดนี้ ช่วยด้วย ดีมาก ตัวฉันนี่โหดจริงๆสมแล้ว อ่า อ่าเจ็บ มา ยืนได้พันปีเว้ย พันปีแค่กูนี่ ตาย ตัวฉันฮีโร่ขนาดหนึ่งขอโทษด้วย ฉันเอาพลังนายไปใช้ เวลาอยู่ในพุ่มนะจ๊ะ ฮันเน่ ฮันเน่มาสองนั่นเราน่ะ ฮันเน่ ฮันเน่จะเก็บกลัวดิไม่มีทางหรอก คนอย่างข้าอืดตายยาก ไม่มีวันตาย ไอ้ฮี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  แปลงร่างอีกแล้วคน คนไม่หา ย่าอยู่ไหนเอ้าเพื่อนกูนี่หว่า <laughs> คืนเลยกู ตีป้อมดาร์กตีป้อมมาเคยเห็นเปล่าลืมไปนี่หว่า เออ ลืมไปไม่ได้ปรับปุ่มลืมปรับปุ่มกำ ลืมปรับกลุ่มผู้คน เห็นแล้วมันไส้อะวะ มันหงุดหงิดหรือป้อมหน่อยแบบนี้ ไปแล้วลาก่อยเพื่อนมุสนินดำนินหนีแล้วก็ไปว้าไปแล้วบาย เพื่อนอย่าเพิ่งจบถอย อย่าเพิ่งจบไม่ ไอ้เพื่อนอย่าเพิ่งจบกูยังไม่น้ำใจเลย เพื่อนใช่ถอยดีมากวีโอลูกคู่ขนาดของคันไอ้ของฉัน <laughs> ในราคาต่อเราต้องกดมันให้มันยับแกพลิกมาจะคำให้ ตายซะ ปัง ดับ วูบปังเกือบตาย อย่าตีป้อมถอย เพื่อนเพื่อนเพื่อนถอยถอยถอย ใจเย็นใจเย็น เพื่อนถอยอย่าอย่า ตายจนได้นะเพื่อน เสียดาย ทำไมวันนี้อืมมามังก้าปืนสั้นไปนิดนึงไม่เป็นไร อาเฮืออาเฮือตาย แปลงร่างอัดหน้า มาดิมาดิห้าวเหรอ อืมอืมห้าวเหรอกูเอือด กูเอือด ดาร์กอย่างเอือด มาดิแล้วก็ตายโดนนี้ไม่ทันเอาล่ะตอนนี้คลิปสิบนาทีแล้วจบได้จบได้เดี๋ยวพื้นเต็มขึ้นมาดูชิบหายอีก ใช่พื้นที่เต็มขึ้นมาชิบหาย ถ้าผมพื้นที่เต็มก็ไม่ต้องสงสัยนะค่ามันตัดทิ้งทันทีเลยนะ นั่นหมายถึงคลิปนั่นหมายถึงคลิปเต็ม อ้าวเพื่อน โอ้ไม่นะจบได้เลยจบได้เลยคลิปของสิบนาทีแล้ว จบเลยแอค นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับกดกระดิ่งผมรู้คนยังไม่กดซะกดเถอะครับขอร้องมันจะสามสิบซับอยู่แล้วกดนะขอขอร้องกด ไป